ไปแล้ว ขึ้นกันไป ครับผมสวัสดี อยู่กับช่องดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์ครับ อยู่ที่เดิมครับผมหน้าเขื่อนเมฆาครับผม เอา จอดรอคิวครับจอดรอคิว หน้างานก็เละครับ ฝนตกเหมือนเดิม ว้า ไม่เทค เดี๋ยวพาชม หน้างานถอยเทไม่ไกลครับเนี่ย ขุดตรงนี้ครับเนี่ยก็วิ่งมาเนี่ยตื้อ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 เนี่ยมาเทตรงนี้แหละครับเนี่ย อ้าว10 ล้อเที่ยวละ100พอวิ่งไหมครับ มันก็พอวิ่งอยู่นะ6 ล้อก็50 บาทตักละ10 บาทครับ ชมคันแรก กาคันนี้195ป่ะ ไหวไหมลูกพี่ไหวไหม เอาเหยียบเลยเหยียบเลย โอ้ นิ่มๆเลย โอ้แรงจัด โอ้ ตามด้วยร็อกกี้ครับโอ้ตัวนี้แรงจัดนะคันนี้ นี่โอ้แรงนะกระโดด ปั่นกบเลยยงๆเลยอ่ะ โอ้พี่วุฒิโทรมา เดี๋ยวพี่ผมถ่ายคลิปก่อน <laughs> เดี๋ยวผมโทรกลับพี่วุฒิ เอาเดี๋ยวพาดูดิ คันนี้นี่ฉายาดิจอมยกล้อเลยนะคันนี้เนี่ย ว้า ใช้งานผิดประเภทครับผม เป็นดำต่ำนะ งานหลักของเขาวิ่งอ้อย วันนี้มาใช้งานผิดประเภทหน่อย ไม่มีฝาท้ายนะถอดฝาท้ายออกแล้วเอาล้อลอยแล้วเอ้ย โชว์หน่อย ไปแล้ว โอ้ แจ๋วแจ๋วโอ้ ถอยกระแทกหน่อย โอ้ สุดจัดครับโอ้แจมแจมแจม เดี๋ยวรอชมกันต่อไปครับ โอ้ฝั่งนั้นก็ติดครับ มา เอาจัดจ้าน ไปแล้วไปแล้วบินเลย ว้า เอา ไปแล้วโอ้ยาง 9.5 ดิ เอ้ย ไปแล้ว โอ้ ดูตอนถอยเทหน่อย ดินทรายครับดินทราย หกล้อเทง่ายครับดินทรายไหลดีไม่ค่อยติดกระบะเท่าไหร่ครับ ผ่าน เอ้าโทษทีครับเอ้า <laughs> ไป ผู้คันนี้เหม็นคาดอะ เหม็นคาดอะ ดี เดี๋ยวรอดูทีเด็ด ทีเด็ดของเรา สุดจัดแน่นอนครับคันนี้ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง มาแล้วถ่ายไม่ทัน ไป โอ้ ออกข้างเลยลูกพี่ออกข้างเลย เอายังไงคันนี้จะบินโชว์ไหม โอ้ กล้องอาจจะสั่นหน่อยก็ขออภัยนะครับ เอา เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย ไปแล้วไปขึ้นกันไป <laughs> ไป ไป โอ้ ยอดสุดยอด ใจเย็นใจเย็น โอ้ จานรอชมกันต่อไป มาอีกแล้วครับ ตัวแรง ดูซิเที่ยวนี้จะบินโชว์อีกไหม เป็นไงพี่ท้องเรือ โอ้กระบะตัวนี้ดีเลยเนี่ยแข็งโป๊กเลยเนี่ย แข็งไม่พอเนี่ย ตามดินนี้ดินไหลง่ายด้วย แรงไหม ไปเนาะ ครับผมไป เอา ยังไงยังไง อย่าให้ผิดหวังนะครับผม เอา ชม ไป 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 ย่อยสุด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  ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้สุดยอด จัดจ้าน โอ้ สุดยอด ไปไป เสียงอะไรก็ อ๋อธรรมดาแหนบอัดลั่นนิดหน่อยไป อู้ หูดำทำมา มาตรฐานเนี่ยด้วย ทำมาสไตล์เหมือน10 ล้อเลยนะแข็งโป๊กเลยแหละอย่างเงี้ย ดำนี่ไม่มีเอียงนะ